พู้นน่ะ แม่ข่อยงามบ่พู้นน่ะ เออ เมื่อยม้อยๆ ลงติพ่อ ไปอีหลีแล้ว มื้ออื่นก็สิบ่ได้เห็นกันแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่เว้านำเลยติ มาส่งแล้วเด้อแม่เอ้ย มาเอาน้ำมาซอยแล้ว จุดธูปบอกแล้วมื้อนึงนี่ สิให้พี่น้อง จุดธูปบอกแล้ว มาส่ง มื้ออื่นก็สิมาส่งคือกัน มื้อแลงสิมาฟังสวดมื้อสุดท้าย แล้วก็มื้ออื่นก็สิมาส่ง พู้นน่ะ แม่ข่อยยิ้มเปื่อยๆ อยู่เทิง ยิ้มงามกะด้อกะเดี้ย โอ้ย แม่เอ้ย สวยหลาย เจ้าจั่งแม่นงาม
แจ๊คมานั่งโต๊ะแล้วแจ๊ค
จ้า จ้า พ่อ บ่ยากดอก คนฮักเจ้าหลายหลาย พวงหรีดหลายแฮง ข้อยก็สิให้ เจ้างาม สวย แจ๊คกี้มาแล้วเด้อแม่เอ้ย มาหาเจ้าแล้ว มากินยำปูม้าแหมแม่ ข่อยสิยำสู่เจ้ากิน มาแหม ข่อยมาหาเจ้าแล้ว คือบ่เห็นเจ้าบัดนี้ แต่เก่าโทรนำเฮา มาแล้วแหม มึงสิมาหากูยามใด กูอยากกินยำอีปูแล้ว ลุกมากินแหม ด้วยรักและอาลัยยิ่งนะคะ อีแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพร งามหลายเจ้างามงาม มื้อสุดท้ายเจ้าก็ยังงาม อยู่ในใจลูกเต้าตลอดไปเด้อแม่เด้อ มื้ออื่นมาร่วมส่งสการอีแม่นำกันเด้อค่ะ
พี่ลงกินอีหยัง
พวงหรีดเต็มเฮือนอยู่ คนฮักเจ้าหลายแม่เอ้ย เจ้าเป็นคนดี โอ้ย เว้าก็สิไห้